ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
เฮ้ยพี่ต้องปิดเสียงเล่นเหรอเนี่ยเพลงมันอาจจะดูแบบสนุกสนุกเลยเว้ยแต่จริงๆแล้วแบบมีญี่ปุ่นหัวร้อนหัวร้อนมากเลย
เออดี อืม
คืออะไรไปดีวะ
ดินโดรดอก
เงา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 
Crafting
เงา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 
recipe
เอาวะ
ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่
ดูแขนกันดูแขนกันนู่น
แล้วแขนกูจะเป็นยังไงล่ะเฮ้ยไม่เห็นแขนตัวเอง
แขนโชตะไม่โคตรปกติอะแขนพวกเราก็แบบหลุดออกจากเบ้า
อ๋อมันละไอ้พวกโชว์
อีก
เปิด
ไอ้พวกชอบเด็กตามเอง ลอดช่องลอดช่องอะไรเนี่ยกดดีโอ๊ต
อร่อย รอช่องอร่อย
รถช่วงสิงคโปร์
เราจะทะลุประตูได้
โอ้ มันเรียกร้อง หนึ่งในล้านยังมีขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเรา
เฮ้ยเฮ้ยลัดมาลัดมาพ่อมาพ่อมา
ขอเพียงแค่
พ่อมาคุณน้องครับ
เอาเออ
มาแล้ว
I think have people died.
<laughs> ไอโชตาแย่งตู้น้อง พ่อมาคุณน้อง
It's no way. It's no way games.
ไอโชตาแย่งตู้น้อง
ไม่เป็นไร
วิ่งไงอ่ะ
มันวิ่งไม่ได้ เอ้ยใครโดนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยระวังด้วยนะ
ไหนยังไง
เฮ้ยถ้าเกิดได้ยินเสียงนี่คือต้องมองหลังแล้วนะ มองข้างหลังมองข้างบนมองข้างล่างเดี๋ยวโดนผีลูกชิ้นกัด
อ๋อ
ระวังโดนผีลูกชิ้นกัด
เทคนิคของพวกสายหัวร้อนไงหัวร้อนเมื่อไหร่สะบัดเมาส์เมื่อนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ประเด็นคือกลัวโชตาตายด้วยแหละ ตายเพราะผีลูกชิ้น เหมือนน้อง <laughs> ยังจำน้องได้เลยน้องตายเพราะผีลูกชิ้น โอเคไม่โดนกัดละ น้องครับผิดทาง โอ้ลูกกระติกนี่ลูกกระติก
มึงด่ากูหมาเลย
น้องไหน
ด่า
หมาก็น่ารักนะ ลูกกระติกนี่ลูกกระติก
อ๋อ
เอ้ยพอมา
พี่พี่ถ้าไฟปั๊บพี่จะเกิดขึ้น
พอมา ฮู้
มีเสียงมาแล้วด้วย ก็รู้แค่ว่าโดนกัดไปแล้วหนึ่ง EA
อ่า
แล้ว
อ่าเห็นนี่ไหม
เห็น
ใช่เป็นสัญญาณบอกว่าเราจะได้วิ่งแล้ว
สวัสดีครับ ก็เนี่ยทีวีของ
อ๋อต่อยตามสักรอบได้ไหม
ว้าวได้วิ่งแล้ว
ได้วิ่งแล้วเหรอ
ได้วิ่งแล้ว
อ๋อ I just wanna run
ปีศาจมัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กินอะไร
ว่า
มันดีตัวเองเล่นเป็นนะมิก
ก้มก้มหลบตรงแสงสีฟ้า แสงสีฟ้าเป็นที่นำทางเรา ขวา
วิ่งได้มาเร็ววะ
ซ้าย
ตาย
ตกใจ หัวใจเต้นแรงไป
ฮะแค่นี้ก็ตกใจเนี่ยเหรอถ้าเกิดไม่ได้คนเป็นคนเล่นอ่ะ
เยี่ยมตกใจว่าอะไร
ไม่ยอมแพ้
เอ้าคุณน้องรอดคนเดียวเหรอ
ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้
เอาโชตะเกิดอะไรขึ้นกับโชตะ
นะ เกิดเมื่อไหร่บอกด้วย เอ้ยจะเล่นรอบใหม่เมื่อไหร่ก็บอกด้วย
โอเค
ไอ้เชี่ยเอื้อ
ไปดูคลิปรอก็ได้นะครับน้อง ไปดูคลิปรับมือผีรอก็ได้นะครับน้อง
ประสบการณ์สำคัญกว่าความรู้ทฤษฎีอะไรพวกนี้ไม่จำเป็น
ไม่จริงอะ
<laughs> เล่น
ล่าสุดเห็นใครตายไม่รู้
ไม่ได้ตายเขาเรียกว่า
มา
โอ้ไม่เฮล
มา
เฮ้ยแอมบูช
ได้พอมากล่อมหลับไงก็เลยหลับเป็น EA
ออกไป
เอา
โทษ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  หูฟังกูดับข้างนึงไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลย
ไม่นะ
อ๋อ
ว่ายังมี
คุณน้องตายเพราะแสงไฟงานวัดเหรอเนี่ย
ขอเพียงเสี้ยวนั้นเพียงตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้
ไม่นะ เขาตายเพราะแสงไฟงานวัด
ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป
ปนขอละไป
ไหนที่ทำให้ได้ นาที นี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งเดียวที่หัวใจ มันรำร้อง ไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายคงได้รู้กันนาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้ให้ได้เท่านั้น เพื่อสิ่งเดียวที่หัวใจ มันรำร้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับเสียง
อะอะไร
เกอร์มานี่ ฟิกเกอร์ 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 ฟิกเกอร์เป็นไรเออ นั่นแหละ